เอาอาร์ตถ่ายคลิปไปยืนถ่ายตรงนู้นเด้อ ยืนถ่ายมุมนู้นกำลังจะเจออยู่ อาร์ตยังอาร์ตแล้ว
ถ่ายในโทรศัพท์
รอส่ง ไป
ใครถ่ายอ่ะ
อาจารย์
พี่เหรอ โคตรทีได้นาที หนึ่งอยู่ในนั้นไหม
นะ
ที่ยมยื่นหาหนึ่งอ่ะรถปันผลอ่ะ
ไม่เอาโลกนี้มา
เดี๋ยวยมไปรอตันกระเบื้องไหนกันนะ กูเมื่อก็เรียกแล้วไปนายไปเอาของเห็นกูไหมน่ะ
เอาหน้างานพอ
ไม่ให้อาจารย์
ให้อาจารย์ดู
เห็นกูไหมวะพี่ รอไหมล่ะยมพระรามเนี่ย
<laughs>
<laughs>
ตากล้องไม่พูดเลย ตากล้องไม่มีการพากเลยตากล้อง
พักเยอะไม่ได้
เออ ไม่บอกวิธีการสาธิต
สาธิตใคร
การปูกระเบื้องเกตโต้ให้เลย
บอกไปก็ไม่ถูกเลย เดี๋ยวบอกมั่วอีกชิบหายอีก ปกติ ปูนานจังนะนะอึ่ง
นะ
ปกติปูนานจังนะ
นาน
ตัวนี้เร็วอยู่เนาะ
แผ่นหนึ่งประมาณ10 นาที
ได้ขนาดเนี้ยยังไม่พอ
5 นาทีครับ ไม่ได้5แผ่น ใช้เวลา10 นาทีก็
ขนาดนี้20 กว่านาทีแล้วนะถึงละ
นะ
เนี่ยหมดนะ
ประมาณนั้นเลย
ประมาณ20 นาทีอะเนาะ ดูได้ โคตรจวด ปักหมุดปักหมุด ยอด
เนี่ย
งานเร็วอะเอาละขอมืออาจารย์นะฮะ
โอเค
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ดูดีแถวเดียว
ไหนไปก่อน
แล้ว
ดูแถวเดียว
หน่อยฮะ ช่างยมในตำนานนะผม ช่างยมในตำนานครับ
นั่งยมในตำนาน
ผมไม่เล็กนะครับ <laughs> ยอด ติดนะ
ยกพลังเด้อ
โยมก็ลามเหรอนี่